เคนยิ้มแล้วเคนยิ้มแล้วคุณก็ยิ้มแล้ว ลองคุณยิ้มหน่อยสิลูกยิ้มหน่อย มันโยก เนิบ
เขาถ่ายแล้ว
ไอ้นี่ก็ยังก็ลิง
ตัว
คุณ
ถอยหลัง เจ้าอันนี้ตัวอะไรอ่ะเนี่ย
มิกกี้เมาส์
ใช่หรือ
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
นก
เป็ด
เป็ดหนูอ่ะ
ช้างนะ
ลาเหมือนลาเลย
ไม่ใช่ตัวหนูอะตัวอะไร
หนูก็เป็นคนไง
ไม่ใช่อ่ะ
เขาบอกว่าลาลาลา
กระต่าย
โล
เนี่ยดูกระต่ายกระต่าย กระต่าย
คุณ
ทำไมมีหูอ่ะ กระต่าย